มาแล้วครับผมสำหรับ Alphard ตัว 40 นะครับ ที่ล้ำกว่าใครครับณตอนนี้นะครับ บอกเลยว่านี่มีไฟ daytime ด้วยที่หน้ากระจังครับผมเป็นยังไงสำหรับใครที่ต้องการความสว่างนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะ ไฟหน้าตัวนี้ครับตรงรุ่นสำหรับ Alphard ตัว 30 เลยนะครับผมแล้วก็ไฟค่อนข้างที่จะสว่างนะครับผมใครที่ดูก็ดูให้ดีๆนะ เพราะว่ามันก็มีหลายสำนักหลายแปลงนะราคาก็มีความแตกต่างกันนะครับ ใครที่ไม่มั่นใจนะครับ หรือยังติดขัดหรือยังไม่กล้าตัดสินใจอะไรเงี้ยลองโทรมาครับที่GODTOWAครับเรายินดีให้คำปรึกษาครับ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องเกรงใจครับ เราไม่มีปืนครับผมมาบังคับให้คุณมาซื้อนะครับ แต่สิ่งที่เรามีครับคือเรามีสินค้าให้เห็นเลยนะครับ ตัวจริงๆเป็นๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เราให้คำปรึกษาครับ ตอบโจทย์ในเรื่องของ Alphard Vellfire ครับจากประสบการณ์นะครับ ที่ลูกค้าติดตั้งมาครับจากปัญหาที่เคยผ่านพ้นมาครับครบจบแน่นอนครับ เรื่อง Alphard Vellfire ครับ ตัวจริงๆเป็นๆอยู่นี่แล้วครับผม